สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงเลขดับลดต้นทุนร้อยสิบหน่วยค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลักร้อยนะคะ ได้ที่เลขแปด หวยออกแปดหนึ่งสองค่ะ หลักร้อยผิดนะคะ หลักร้อยไม่เข้าค่ะ หลักสิบนะคะ หลักสิบได้ที่เลขเก้าค่ะ หวยออกแปดหนึ่งสองค่ะ เลขเก้ายังดับอยู่นะคะ หลักสิบค่ะ หลักหน่วยได้ที่เลขเจ็ดค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ได้แปดเก้าเจ็ด หวยออกแปดหนึ่งสองนะคะ เพื่อนๆ หลักร้อยนะคะ ผิดที่หลักร้อยค่ะ เพื่อนๆ เรามาลุ้นต่องวดที่จะถึงนี้นะคะ งวดวันที่ หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลักร้อยงวดนี้ได้ที่เลขสองค่ะ หลักสิบได้ที่เลขเจ็ดค่ะ หลักหน่วยได้ที่เลขห้าค่ะ งวดนี้ได้สองเจ็ดห้าค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ